สวัสดีครับ อยู่กับเช้านี้ Podcast นะครับ บทสุดท้ายของ Show Your Work นะครับ จาก Austin Kleon นะครับ หนังสือนี้ แนะนำให้อ่านกันนะครับสำหรับศิลปินเนาะ บทนี้พูดเกี่ยวกับว่า become a documentarian of what you do ก็คือการที่เราบันทึกสิ่งต่างๆ สิ่งที่เราทำช่วงผ่านๆมานะครับเขายกตัวอย่างคริสแฮตฟิลด์นะครับ คนนี้อาจจะได้เคยได้ยินชื่อมาบ้างสมัยก่อนนะครับ คนนี้เขาเป็นนัก อวกาศ เขาว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาขอให้ลูกเขาเนี่ยครับช่วยติดตั้งโซเชียลมีเดียให้เขา Twitter Facebook YouTube ต่างๆ นานานะครับ เพื่ออะไร เพื่อเขาที่จะตัดเล็บโชว์ซ่อมท่อประปา กินข้าวอาบน้ำ แล้วมันน่าสนใจตรงไหน เพราะว่าเขาทำในอวกาศครับ เขาไม่ได้ทำใน ที่บ้านหรือบนโลกปกตินะครับ คือถ้าเรานึกดูดีๆไอ้สิ่งนี้มันธรรมดามากเลยนะ แต่พอมันเป็นสถานที่ใช่ไหมครับ ไอ้สิ่งธรรมดามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็แบบมันก็แน่สิเขาอยู่ในอวกาศใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็ดูแปลกใหม่น่าสนใจ แล้วเราอ่ะ ที่อยู่ เราไม่ใช่เป็นนักอวกาศ เราอยู่บนโลกอาจจะไม่ใช่ศิลปินด้วยซ้ำแล้วเราจะ ทำสารคดีหรือว่าบันทึกสิ่งที่เราทำ ยังไงนะครับ เขาก็แนะนำมาว่า ถ้าคุณไม่มีอะไรที่จะมาแสดงนะครับ คุณก็พยายามเก็บเศษ เก็บรายละเอียดต่างๆของการทำงานของคุณนะครับ เก็บมานะครับ แล้วก็ ปั้นเป็นอะไรบางอย่าง คือเราต้องทำสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่มองเห็น นะครับ เราต้องมีครีเอทีฟหน่อยสร้างมันขึ้นมานะครับ เดวิดคาร์นะครับเป็น นักข่าวคนหนึ่งเขาบอกว่า No one is going to give you a damn about your resume. They want to see what you have made with your own little fingers. ก็เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าแบบ resume คุณอ่ะ จะเขียนดีขนาดไหน เขาอยากรู้ว่าคุณสร้างอะไรด้วยมือคุณได้บ้าง อันนี้น่าสนใจนะ resume เป็นสิ่งหนึ่งที่คนโกหกกันเยอะที่สุดในโลกนะฮะ นะครับ ฉะนั้นการที่เรา ค่อยๆบันทึกสิ่งที่เราทำแต่ละอย่างนะครับ อาจจะถ่ายภาพ มาทวีตจดบันทึกหรือแม้แต่ทำวิดีโอเนี่ย ถึงแม้เราจะแชร์มันหรือไม่แชร์มันก็ตามสุดท้ายเราจะได้ประโยชน์จากมัน เราจะได้รางวัลจากมัน เราจะเห็นการพัฒนาของเราเองนะครับ ถ้าเราไม่แชร์นะ ถ้าเราแชร์ไปเนี่ย คนอื่นจะเห็นสิ่งที่เราทำและอาจจะเกิดคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมา บางสิ่งเราคิดว่าไม่น่าสนใจ แต่คนอื่นเขาสนใจนะครับ เราไม่มีทางรู้นะ ถ้าเราไม่แชร์มันออกไปนะครับ ฉะนั้น บันทึกสิ่งที่ตัวเองทำครับ แชร์รายละเอียดนะครับเรายกตัวอย่างหนึ่งเราจำได้ว่ามีคนถ่ายรูปเมฆเนี่ย ถ้าถ่ายรูปเมฆรูปเมฆเดียวเนาะมันก็คงไม่มีอะไรมาก แต่เขาถ่ายมา100วันเนี่ยเขาก็มาโพสต์กันเป็นงานใหญ่ที่ขายได้มูลค่าสูงขึ้น หรือแม้แต่คนอินโดนีเซียน่าจะไม่ผิดที่ ทำเซลฟี่ตัวเอง 90 วันปะ5นั่นแหละ 5 เดือนหรือจะไม่กี่วันละที่ดังๆ สมัยก่อนนั้นเนี่ยครับ แล้วเขาก็ขาย แล้วก็มีคนซื้อกลายเป็นมีมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ฉะนั้น สิ่งเล็กๆ รายละเอียดโปรเจกต์ที่คุณทำคนอื่นอาจจะสนใจ อาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นนะครับ จดบันทึกมันและแชร์มันออกไปนะครับ โอเค บทนี้เป็นบทสุดท้ายแล้วนะสำหรับเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเล่มต่อไปที่เราจะคุยกันคือ Keep Going ของ austin kleon เหมือนกันนะ แล้วเจอกัน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ